สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะในคลิปนี้เรามาชม Conway กันครับ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่า โฟนะโฟ_2543นะครับมากับรถ Conway TD อังกฤษ tier 9 อยู่ใน map เอนชนะครับ ซึ่งเปิดมาถึงนี่ก็ซัดไว้แล้วนัดหนึ่งแต่ว่าเงียบนะนัดที่ 2 ครับ ยิง VK 100 เข้าไปเต็มๆครับ 571 นะ หนักๆไปครับ แล้วก็โฟนี่เข้ามากับเพื่อนเขาด้วยก็เป็น Conway ด้วยกันครับ อีกคันหนึ่งที่เล็งครับ ชาฟูตัวครับ 595 ครับแม่ เปิดมานี่ 2 นัดนี่ 1,400 เลยนะครับ2 นัด 2 นัด 1,400 นะครับโอ้หนักๆไปนะครับ อีกนัดหนึ่ง E75 เพจล่างครับ แม่นๆเลยโอ้โหนัดนี้ 600ฮะ639 ครับ แล้วก็ไฟยังไม่ติดครับเพลินๆนะ E75 ยังไม่ถอย เล็งสักนิดแล้วบลายหรือเปล่า ไม่ได้บลายครับ T30 วิ่งผ่านครับ เอา T30 ไหมแหมแต่เงียบครับ นัดนี้เสียดายนะเงียบนะครับ โฟมาเล่นใน map เอนนะครับ เกิดทางฝั่งใต้นะครับ แล้วก็ มีธงกลางอันเดียวครับ ต้องชิงธงกันนะ อยู่ในห้อง tier 8 tier 9นะครับ ตัวเองเป็น tier 9 มีจอนข้างละ 2 คันนะครับ แล้วโฟมากับเพื่อนเป็น Conway ด้วยกันครับ TD อังกฤษด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนนี่ก็โดน หนักๆไปอยู่นะ และเรียบร้อยครับแม่เพื่อนไปก่อนเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนไปก่อนเลยนะเพื่อนโดนก่อนเลยนะครับ แล้วตอนนี้โฟ นิ่งครับนิ่งครับไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับ คุยกับเพื่อนอยู่หรือเปล่า ปรึกษาปัญหาชีวิตหรือเปล่าหรือว่าปัญหาผู้หญิงหรือการเงินไม่รู้ <laughs> หรือแม่เรียกไปซักผ้าหรืออะไรนะครับ นิ่งมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้สกอร์ก็ยังไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับ1-2อยู่นะครับ แล้วก็โฟก็ยิงไปถึง 2,000 แล้วตอนนี้ คือถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วรอนานนะครับแล้วไฟติดแล้วด้วยนะครับ ไฟติดแล้วด้วยเพราะว่าทางขวามือครับแบทแชท 12 ทีวิ่งโฉบเข้ามานะครับ แล้วเกมนี้มีจอนถึง 2 คันนะครับ เป้านิ่งๆแบบนี้จอนโฟกัสไม่เอ่ย จอนก็ไม่โฟกัสนะโอเคแล้วโฟก็มา <laughs> แล้วโฟก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาเล่นต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่ะ ไม่รู้ว่าไปไหนมานะครับไปห้องน้ำมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ทางขวาแบทแชทยังอยู่12ทีนะโอ้โหปั่นจัดเลยนะมาอย่างนี้เลย อ้าวโอ้โห ยิงเต็มๆนะ ไปโดนตรงไหนกับแบทแชท12ทีนะ เกิดอะไรขึ้นโอ้แล้วแบทแชทเขานิ่งมากเลยคืออะไรครับคือยิงมานัดหนึ่งแล้ว เขาไม่ยิงต่อแล้วเขาก็จอดนิ่งเลยนะจนโฟแบบ โหลดเสร็จแล้วอะแล้วยิงก็เรียบร้อยครับก็เก็บไปคิวหนึ่งแบบสบายๆคืออะไรครับเกมแบบนี้ก็มีด้วย <laughs> มาครับจอนครับ1นัดครับแล้วโฟก็นิ่งครับ ผมเริ่มจะสับสนนะเกิดอะไรขึ้น ยังนิ่งอยู่นะครับโดนจอนเข้าไป1นัดยังนิ่งอยู่นะ <laughs> โดนลอเลี้ยน155เข้าไปนะครับ นิ่งครับ โอ้โห อะไรกันนี่ เป็นการหลอกให้ศัตรูตายใจหรือยังไง <laughs> มาครับทำเป็นว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเล่นต่อเล่นต่อครับทางขวาครับ MX AC 48 วิ่งเข้ามาครับ เขาสปอตเราเจอนะแล้วโฟเริ่มรู้สึกว่า คงต้องไฟแล้วล่ะ คงต้องสู้แล้วล่ะซัดครับโอ้โหอีมิวครับเด้งครับ เด้งครับโอ้ยโดนสวนด้วย1นัดเข้ามาครับ400กว่าครับ เหมือนไม่เต็มใจจะเล่นอะไรเท่าไหร่นะ อ่ะโอเคครับมาแล้วครับ เริ่มเต็มใจจะเล่นแล้วฮะ M4Y ครับ ได้ครับได้มาครับ2คิวไปครับมาแล้วครับ เริ่มติดครับไฟเริ่มติดแล้วครับ รอโหลดนิดนึงครับ โหลดไกลเสร็จครับออกมาปั๊บ ซัดคันไหนดีนี่ครับ e-mu 2ครับ3คิวไปครับไฟเริ่มติดครับแต่ว่าข้างหลังครับ E75 วิ่งเข้ามาครับ ไม่รู้ว่าเดินมายังไงไม่มีใครเห็นนะครับ โฟเอาไงดี หันมายิงสักหน่อยแล้วกัน ทันไหมเอ่ย ยังทันอยู่นะ หันมายิงสักหน่อยแล้วกันนะครับ E75 เลงสักนิดแล้วก็ เรียบร้อยครับ4คิวครับ คือ เริ่มสตาร์ทแล้วนะฮะ เริ่มสตาร์ทแล้วเครื่องติดแล้วครับคือตอนแรกอ่อยให้หรือไง คือต่อให้นะเหมือนต่อให้นะต่อให้ก่อนเลยนะครับต่อให้ก่อนเลยครึ่งชั่วโมง <laughs> ต่อให้ก่อนเลยครับ ไปครับ เครื่องติดแล้วครับทางซ้ายมี T30 ครับ ทางขวานี่จอนอยู่ครับเอาทางซ้ายก่อนครับนี่ฮะ T30 5 คิวครับชิวๆครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนไม่เห็นจะ อะไรเนี่ยต่อให้ตั้งนานแล้วไม่เห็นจะทำอะไรกันเลยนะ เดินมาแล้วเนี่ยเดินมาแล้วยิงยิงยิงก็แค่นั้นเองมันยากตรงไหนรอโหลดสักนิดออกมายิง VK100 ครับ เล็งตึ๊บเรียบร้อยครับ6คิวครับ6คิวชิวๆครับตรงนี้โอ้โห มันต้องเล่นให้ยากให้เย็นอะไรขนาดนั้นนะก็แค่เดินมาแล้วก็ยิงยิงแค่นั้นเองจอนนะ จอนครับเมื่อกี้ยิงเราใช่ไหมได้เจอกันนะ <laughs> ยิงกันมา2 ครั้งแล้วเนี่ย ก็เราบ้างสิผัดกันแฟร์ๆแมนๆไปเลยนะแมนๆกันไปนะครับมาถึงนี่แล้วขออีกคิวหนึ่งแล้วกัน7 คิวไปนะครับ <laughs> แม่ มาคันสุดท้ายครับตรงนี้ ล็อกเป้าปล่อยเป้าแล้วก็เรียบร้อยครับ7 คิวครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นมันอะไรยังไงงงไปหมดแล้วนะครับเกมแบบนี้ก็มีด้วยนะเกมแบบนี้ก็มีด้วยนะเอ็มแตกกันไปครับแล้วก็ได้ High Caliber ซะด้วยโอ้ได้ Top Gun นะเพราะว่ายิงไปทั้งหมด7 kill ด้วยกันนะครับได้เงินมา 69,000 ค่าประสบการณ์ 2,421 นะครับชื่อในเกมชื่อ 4_2543 นะครับยิงไป หลายคันอยู่นะทั้งที่แบบ เหมือนไม่เต็มใจจะเล่นตั้งแต่แรกนะครับก็ ยิงไปทั้งหมด 5,059 damage นะครับ7 kill ด้วยกันนะครับค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,403 นะครับโอ้จังหวะคือแต่เป็นจังหวะที่แบบ ที่ดีมากนะครับถึงแม้ว่าไม่เล่นตอนแรกก็จังหวะตอนหลังก็เป๊ะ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 เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับยิงไปทั้งหมด15 นัดเข้าเป้า14 เจาะเกราะ11นะครับ damage รวม 5,000 กับ 59 แสดงว่ามี blind ไปด้วยนะนัดหนึ่งเพราะว่าในเกมแจ้งว่า 4,000 นะครับ แล้วก็มี assist อีก 1,142 ด้วยนะครับเป็นบัญชีพรีเมียมมาหาค่าซ่อมไป 9,000 ค่ากระสุน 18,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 3,000 นะครับก็เหลือเงินมาใช้ด้วยนะเกมนี้ 32,000 นะครับ เป็นเกมที่แปลกดีนะครับไม่เคยเจอนะแบบนี้ก็มีด้วยนะก็ คอมเมนต์กันมาครับว่าใครคิดยังไงขอบคุณ 4_2543 ด้วยนะครับสำหรับเกม งงๆนะสำหรับเกมงงๆแบบนี้นะครับก็ใครชอบเกมนี้แบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ